นี่ไม่มีอะไรจะมอบให้นะนอกจาก สิ่งนี้ครับ
เอ้า
อะไรอะไรกันกันไปก่อนมามสิอย่างเงี้ย
เจ้ามาหยัง
อย่ามูมาม
สีเหลือง
เบิ่งดีๆ <laughs> อีกแล้วกู
ตะกล้องนี่บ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 ่อินเสิร์ตไอ้โคกเลย
ฮะ
เออกูก็จะจัดให้มึงแบบนรกแตก
นรกแตก
อืม เอาอีกรอบนึงไง
โอ้ย
อืม อืม อืมของเขาแล้วของเขาแล้ว
บ่
อืม
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
เฮียตั้มหำต่ง Channel สวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่งครับผม
สวัสดีจ้าน้องรักจ้า
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง
มาทำแซลมอน
ปลา แซลมอนบ่นี่
ใช่
นึกว่าปลาซิวอ้าว
อุ้ย
โหอันนี้
ก็แซลมอนเหมือนกัน
ปลาสม
ผสมยังไงแซลมอนก็บอกว่าแซลมอน
ดาเถียงปลาสม
ก็บอกว่าแซลมอนแซลมอน
อ่ะสีใด
สีสีส้ม
อ่ะแล้วมันบ่ปลาสมตรงไหน
เออผสมกับผสม
เออมื้อนี้ผมได้แวะมาจังหวัด เมืองแปะเมืองแปะ
อะไรคือ
คนซอกกลาวอ่ะ
อะไรคือจังหวัดเมืองแปะ
อ่ะบุรีรัมย์ซอกกลาวบุรีรัมย์มื้อนี้
อ๋อ
ได้มีโอกาสแวะมาบุรีรัมย์กะกะติดติดติด โทษนะครับติดบ้านล่ะครับติดอำเภอชุมพลเฮานี่ล่ะ
อ่าใกล้ๆบ้าน
กะ ระยะทางกับบ่ไกลพอดีได้มีโอกาสแวะมาหาครับหลายคนอาจจะเห็น เห็นเขาบ่ว่าสิเป็นในพวกตลกหรือละครนี่ยังสิ
อืม
คนนี้เขาเขาสูงขาว
หุ่นยาวเขาดี
จมูกเออ สูงขาวหุ่นยาวเขาดีจมูกโด่งขาวจั๊วะอ่าประมาณนี้
อืม ใช่
นะมื้อนี้ผมกะ
โคตรเท่
คนรอครับคนรอคนหนึ่งมื้อนี้ผมกะ จะให้ตำแซลมอนให้กินเอาแบบโคตรโหดโคตรพริกเลยครับ
ได้ยินเขาว่าคนคนเนี้ยเราหยานงู
คนรอๆจมูกสูงขาวจั๊วะยังสิติ
เออ
เรายันงู
แมน
หนูได้มายัง
นี่
ดุยได้งูมาพร้อม
หน่อมแนมแฮง
คนคนนี้เป็นไผเดี๋ยว เฮาก็ตามหาแล้วอีกยังหาว่าพ่ออยู่ยังมา สามสี่ กิโลเรา <laughs> นั่นเด้ผู้ใดนั่นคือโตสลอดแท้ อ้าวเจอแล้วสวัสดีครับผม
จ้า
นี่แหละครับคนที่ สูงขาวหมวยอึมจมูกโด่งขาวจั๊วะ
ครับว่าโมเมนต์เลยผิดพลาดไปเลย
บ่บ่
อืมเฮ้ย
ผมมาเยี่ยมมายามนี่ไอ้
มาเยี่ยมมายาม
ก่อนอื่นกับสวัสดีก่อน
สวัสดีครับโอมิตาปุ้ย
เฮ้ย
โมเมนต์นะครับอายุสี่สันอ่ะมากันสองคนนี่ป่ะ
ครับ
เออ
เจ้าเห็นจะคนล่ะ
เออเห็นสองเนี่ย
เออเจ้าถามเห็นหยังบัดนี้
ถามซื้อมึงอย่านักเลงหลาย
ฮะ ผมบ่ได้นักเลงใด
มึงนี่อยู่ใกล้ผู้สอกผู้สาวอะไรมึงนี่เอาไงเลยนะสุมือนี่เนาะตะกี้นี่กูเห็นแต่ มึงสิมึงสัวคือเก่าปะ
สัวคือเก่า
โอ้มึงบักบักบลักดี
ก็ไอ้คบหมูสัวไงมันก็สัวน้ำหมูแหละ
ก็ว่าอยู่
หนูหนูก็ว่าอยู่ว่าสั่น
มื้อนี้ผมมาสิให้อ้าย
ว่าจังได
เฮ็ดนี่ปลาสมให้กิน
อืมเอ้ยโมแมน
อ่ะ
กูเบิ้งกูบ่โง่
อ่ะ
บักบ้าปลาทูตากแดดมึงว่ากู ปึก
ปลาทูตากแดด
มึงคนในเมืองนะมึง
บ่
เออ
ยี่ลีดอ่ะ
เบิ่งว่ะ
อาจจะว่ามันสีใดเนี่ย
สีแสด
แก้ว
เห็นเหรอ ถือว่า ถือว่า
อ่ะครับผมวันนี้อยู่กับไอ้ฝ่ายเมฆะเนาะครับ
สีส้ม สวัสดีครับสวัสดีอย่างทางการเนาะ
หลายคนอาจจะติดตามผลงานเล่าหลายไม่ว่าจะเป็นหนังโป้
อืมไปแล้วพูดแล้วไปแล้วแมนอืมหนังธรรมดา
เอาหยอกเรียน ผมติดตามแต่เพลงอันนี้ไหม อยากกินตีนไก่นะ
แมนครับ
โทษได้ เพลงเพลงเพลงเนาะบ่เครียดเนาะ
สุดยอด บ่เครียดบ่เครียดเพลงเออบ่เครียดดอกครับ
บ่เครียดเออ อย่าเครียดเด้
โอ้นักเลงเนาะอันรายการนี่เนาะนักเลงนักเลงนะกูเห็นตั้งแต่ตากล้องมาแล้วขึงสิกูสุดหลอดด้านมาได้ยังไงวะ กูแจ้งตำรวจจับอยู่
อ่ะไปไปอย่าว่าดูไปตำสู้ผมกินหิวเขาเนี่ย
เออเอานะครับสิมาให้กูเฮ็ดอันนี้สู้กิน
แมนครับ
คลิปที่แล้วยาเด้อคลิปที่แล้วยาเด้อเครื่องคั่วกูมุนเบิดย้อนคลิปสูนี่ล่ะ
คลิปยัง
คลิปกูนะแล้ว
บ่ไปเบิ่งในช่องนะครับช่องยังก่อ
อืมบอก ท่านเดินเรคคอร์ด
เอ้ย
ก็เลยคลิปนี้ก็เลยอ่ะเฮ็ดให้เพิ่นจักหน่อยนะเพราะว่าเอาเพิ่นมาออกแล้วเพราะว่าสุดตัวนี้ผมบอกเอ๊ะคือสุดเก่าบ่แม่นครับ
อย่าเฮ็ดจักหน่อยได้
สุดสุดสุดหมานผม
มาแล้วมันต้องสุดได้เจ้าจะไปใส่ทีละหน่วยมันสิเสร็จได้ยังไง ผมต้องการ feel แบบเผ็ดๆอ่ะเฮ็ดนั่นจังซั่นนมแนมให้เด็กมันดูบ่เอา
เออว่ะ
เอาเผ็ดๆ
อ๋อมึงมักแบบนั้นตำนรก
แม่น
พอใจมึงยังพอใจมึงยังยังอีกยังอีกยังพอตำซอยกูอีก
เอาเอา ย่างครับ เอาบ่ตำข้างล่างดีกว่ามั้งมันสิพัง
ได้ อืมตำเนี่ยเออใส่ขี้ละ
ทำไมต้องไกลๆขี่ตลอดเลย
อันนี้คั่วปลาขี่
โอ้ยใส่กูตำบักพริกอีก
อือหือ
บ่ปรุงซอยนะ
ใส่ ใส่อีกบ่
พอแล้ว ดากแสบพอดี เอาละ
โอเค
คือว่าใส่มันสีแล้วน้อง
ครับผม
น้องกับซอยไอ้ คลิปเมื่อกี้นี่ก็ม่วนเพราะว่ามีผู้หญิงมีน้องเอามาเล่นน้ำมันบ่
ครับ
เอ๊ะพอน้องมาหาไอ้ไอ้ก็อยากจัดให้น้อง โอ้ยโอ้ยออกหางเอ้ยเป็นนะ
เฮ้ยหมักแห้ง
เป็นคนจังสี่ปะ
จังซี่แหละ
ตลอดเล่นปะ
บ่แม่นได้ไอ้
ชีวิตจริง
ซัวคัก
โอ้สวย
ถึงผมสิซัวจังใดผมก็ยังซัวจำสั่น
นะ
เออมันคงคงที่คงมา
มันคง character เดิมไว้
เอาเลยนะพี่ตาไว้
ครับผม
พี่ตาไว้
อ่ะปิดปิดปิด
พี่ตาไว้อ่ะมาเลย นี่ไม่มีอะไรจะมอบให้นะนอกจาก สิ่งนี้ครับ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า
อะไรอะไรต้องกันไว้ก่อนเพื่อเพื่อคลิปให้เรียบร้อยไงใจเย็นอย่ามูมาม
เจ้ามาหยังกัน
อย่ามูมามใจเย็นเนี่ยอืมอย่ามูมาม
เจ้ามาหยัง
อ่ะจะให้วันนี้จะให้ พิตตี้ของพวกเรา ได้ตำให้ดู
นิสัยนิสัย
โอ้ย
นิสัย
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
นิสัย
โอ้ยโอ้ยบักนาวตก
อืมบักนาวตกแล้วบ้างอืมอย่ามูมาม
อุ้ยถ้าตำโอ้ยบักนาว
แล้ว อ่าโอเคแล้วก็ปาดใส่เลยเครื่องปรุง
อุ้ยบักนาว
อืมบักนาวบักนาวนี่
ไอ้ขอมีดนะจ้า
ไอ้คอมเมนต์
ขอมีดเลย โอ้หมดตัวมือมือมือโต๊ะมันอีกแล้ว
กับปล่อยไอ้แน่
เขา
อืมมือบ่เข่า
อืมมีดบ่เข้าเนาะ
อย่ามูมามลูกอย่ามูมามโอ้ยเออ
ซอยกันทำมาหากินเนาะ
อืมเปลี่ยนเลยเอาอีกสักบะขอไอ้ฝากไอ้ฝากอีกรอบนึง
อู้บักนาว ไอ้ ไอ้
อีกรอบนึงเลยเนาะ
บักนาวพันธุ์ใดก็น้อยใหญ่เนี่ย
บักนาวนี่แหละมันเป็นบักนาวพันธุ์อันนู้นนี่สีขาว
อืม
ขาว เนี่ยมันจะพอดี
หน่วยสีขาวอยู่ใส่แล้วนี่ตาบอดสีกันแล้วบ่
บ่ข้างในข้างในเป็นสี
อืมเบิ่งดีๆ
สีเหลือง
เบิ่งดีๆ <laughs> ยิงแล้วกู
นี่นะเป็นอันนี้คือเรียกว่าปรุงยำปรุงยำนะอันนี้เป็นคู่ครัวของผมเลย นะครับ
โอ้โห
คู่ครัว นะครับ แซ่บนัวนะครับ ตามตามเหตุงานตามเหตุงานคลิปมึงเลยเหตุงาน นะครับอันนี้ก็น้ำปลาร้าดีคักแซ่บนัวแซ่บนัวต้องดีคัก
บ่เสีย
อีหลีแซ่บนัวอีหลี
บ่เสีย
อีหลี
บ่เสีย
มึงสิบัง
บ่เสีย เสียไปรีบ่
เสือแล้ว เป็นไร เสือบ่นัวบ่ เป็นไหนนัวบ่
นัวครับ
เออ
แซ่บอีหลี
โอเคมีสิตีนะ
โอเค
อืมอ่ะต่อเลยครับอะซอ
ใส่ลายบ่ได้นี่
ใส่หลายแซ่บหลายแล้วครับ
อืมใส่หลายแซ่บหลายครับ
ว่าผงชูรสกับ
อย่าด่ากันเด้อ
ขาว
โอ้โห
สุดรสขาวบ่
ขาวแล้วเนาะ
มือนี่
โอ้ยปวดขา
ห่วยแย่ซัว
ปวดขา
ใส่บ่ได้
โอ้ยปวดขา โอ้ยปวดขา อุ้ย
ปวดแห้งบ่
ปวดแห้งอยู่
กูปวดแห้งซ้ำไหน
ผมปวดขาอ้าว
ลุกขึ้นมา ง่านี่ อืม อืม น้ำปลาร้า
ยังมีแต่บักพริก
อืม
อืมบักพริกกับขาวขาว
ต้องเป็นน้ำเยอะๆอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
น้ำปลาร้านัวๆนี่
เบิดขวด
อืม ตะกล้องนี่บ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 ่อินเสิร์ตไอ้โคกเลย
ฮะ
ไอ้ส่วน
เออไอ้บ้าเอ้ย อืม
บักขี้เคียกับบ่มี
โอเคแล้ว นี่คือเครื่อง
ใส่บักเกลือเกลือ
เดี๋ยวบักพริก
อันนี้มันพริกบ่ นี่แหละเห็ดแบบง่ายๆใส่เอามาพับของเรา มาแล้วครับเอ็นเอ็นเอ็น
อือหือ
อือหือลาดเลยครับ ได้เลยครับคุณหลินครับ
เดี๋ยวนะจังสีก่อนเด้อ
นะครับคุณหลินครับ นะฮะ วันนี้ให้เกียรติมากนะครับคุณหลินของเรานะครับคุณหลินทันเดอร์
เดี๋ยว
โอ้ยทับพี่กับบ่มี
คือบ่ตำบักพริก
ฮะ
คือบ่ตำบักพริกข่อยกินซื่อๆบ่
สูหมักจังสี่เนาะมึงหมักนรกแตก กูก็จะจัดให้มึงแบบนรกแตก
นรกแตะ
อืม เอาอีกรอบนึงไงอืม
โอ้ย บ่เป็นหยัง
บักงุ่มม่าม
ถึงเก็บก็คุ้ม
อือหือคุ้มพร้อม
ก็ว่าของเจ้าบ่ซ้ำ <laughs> ไอ้ไฟ
มึงอย่าบอกบาปกูบางทีกูกระแทบไว้ก็มี
อ๋อ
มึงอย่ามองยังสั้นมึงเนี่ยมึงเนี่ยจิตใจมึงอ่ะ
อือ ปลาแซ่บบ่นี่สูตรได้นี่
ดูนะฮะ นี่ครับ
อือหือ
อืมเป็นไงครับรสชาติจะวันนี้เดี๋ยวชิมก่อนนะ
อืม
อืม อืม
แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะอืม
มาพี่น้องกินน้ำกันบัดเนี่ย
อืมไปหาหมูนั่งบัดนี่
เอานี่ละ
ฮะ
ไม่ต้องนั่งอืมเออแซลมอนกับข้าวเว้ย
ใส่กับหมูนี่ใช่ปะ
เอายากันอะไรถอดมาทั้งพี่
เออ
โอ้ยจะมาคำใหญ่ๆบ่
เออเรามาข้ามยังไง
ผมมักใหญ่ๆได้ครับ
อ๋อใหญ่ๆมา
บึ้มๆเลย
ป้อนจ้า
อือ
โอ้โหโต่งตามึงตามึงโต่งตามึงตาโต๊ะมันอีกจะบาทนะนะ
อือ
เป็นไงน้อง
อือ แซ่บ
โอ้ยกินกับแตงก็แซ่บแล้ว
อื อ
ถ้ามึงกินดักมันแม่เข้าไปอีกปั๊บนี่
มาเจ้าวันนี้ว่าดู มา
นี่ยังกู
หืม
กินได้นึงกินได้นึง
อืม
อือหือ
อืม อืม
อืมกินน้ำแน่
อืม
อืม
อ้าวกินก็ข่อยอยู่ตัวเนี่ย
อืม
เป็นไงไอ้ไฟแซ่บบ่ หืม แซ่บกว่าแซลมอนกับคนตำนี่แล้วข่อยว่า
อืม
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 ไม่ไม่ป้อนซอยนี่
อืม แซ่บบ่ โอ้เดี๋ยวเมียสิเครียดเนาะ
เอาตัวหน่อยๆเนี้ย
บ่น้อยดอกบัดนั้นนึงคือมักยังไง
เอานี่
เอา
อืม
เออ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม ของเขาแล้วของเขาแล้ว
บ่ ให้ข่อยถามเจ้าเนี่ย
ฮะ
เจ้าคือได้มาอยู่นี่
แต่ว่าเอานุเคราะห์
อ๋อ
ช่วงนั้นจะนำ ลงเหว
ครับ
ดิ่งลงพระสุธา
เลยได้มาอยู่บุรีรัมย์
ได้มีได้มีอุ้มมือปีศาจสองสองสองอุ้มมือ ฮะ
อุ้มมือปีศาจ
ได้มีอุ้มอุ้มมือปีศาจสองอุ้มมือ
ครับ
ได้บอลนุกับเอ่อ
อืมเสียนุ
ซอลินซอลินหู้จักบอซอลินคือไผ
ซอย นี่เด้
น้องหู
ไปใช่สิบ่ฮู้ก็เจ้าบอกว่าหั่น
อุ้มมือไอ้ไม่ไอ้ซอย
อุ้มมือไผอุ้มมือเพิ่นอุ้มมือเจ้า
อุ้มมือเพิ่นสองคน
บ่
ซอย
อ๋อเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณ
แมน
ครับ
เป็นอุ้มตอนตอนลง
เนี่ย
ตอนนี้
ขาสั่นขึ้นบ่ได้
มาบัวคน
อ้าวแต่ว่าอุ้มตอนลงเนาะ
ลงอันยาง
อ๋อ
มานี่ก็ ตอนนี้ก็เริ่ม เดินได้แล้วปีกล้าขาแข็งแล้วก็
โอ้กันยางบ่ได้ก็จักปีจักปีแล้ว จักปีแล้ว
โอ้ยบ่หลายปีดอก
เอ้า
หมายถึงอายุบ่
เออ
อืม
นึกว่า อุ่มตอนยางยางตอนอุ่มหรือยังก่อน
เราอุ่นชู่ไว้
อืม
บ้านนี้ก็ เริ่มปีกล้าขาแข็งแล้ว
ครับ
ก็สิเริ่มนี่แล้วคุณแล้วเนาะ
อ้าว อย่าอย่า
อืมบ่ได้เนาะ
อืมเฮ็ดบ่ได้
อืมเฮ็ดบ่ได้
ครับผม
ไปใช้ก็ต้องกลับมาบ้าน
ผมติดตามเจ้ามาโดนเติบแล้วเด้
บ่
เออ
อืม
บางสองสามมื้อนี่แหละ
ไปซะ
เอาบ่เว้าเรียนตั้งแต่เจ้าเรียนในหนังนี่ยังพุ่นน่ะ
อืมพ่อไทยบ้าน
เออนั่นแหละ
พ่อไทยบ้าน
ผมติดตามเอ๊ะผมมาโทษด้วยครับแล้วบักฮานี่คือกวนตีนแท้ผมมา เจ้าสูบซ่านบ่
แม่นครับ
ในหนังหรือชีวิตจริง
หนังหนัง
บ่
บ่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเพราะว่าเขาฆ่าไง เอออันนี้บาง
แต่ก่อนค่ะ
บางคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะนี่อันนี้คือซอผมเองนะครับอันนี้อซอผมเองอซอในค่ายเลยซออซอใหญ่เลยนะครับใน
ครับ ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวนี้เด้อจ้า
ซันเดอร์เรคคอร์ดกันเองครับเมากับรั่วครับ <laughs> รั่ว
<laughs>
ม่อมลูกน้องตลอดครับนี่นิสัยดี
เออ
กันเองง่ายมากๆเลย นะครับ บางคนเนี่ยคิดไปเบิ่งในคลิปเนี่ยไอ้ผัวเมียกันบ่แมนครับ บ่แมนเพราะว่าผัวเราบ่เผยจักเทื่อ
<laughs> เอาอันนี้ยังนี่
เฮ้ยนี่ไงเจ้าของแบรนด์
ฮะ
นี่เลย
แบนยัง
ดากอนแม็กเจ้าของแบรนด์ที่คุณกินในคลิปผมไง
ดากอนแม็ก อ๋อดีคึกบัดขึ้น
เออ
ลูกเหี่ยว
ก่อนพ่อลุงยังเสียล่ะเออเออเออ
เบื่อมาแล้วนะ
เอ
เดี๋ยวเมียเรารู้เรื่องพอเราไปกับไผเราไปกินกับไผ
อ เป็นไง
กินใส่กับเบิ้ลล่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ผมน้ำเด้อมันมันสุดยอดดีหลีผมลองแล้ว
ไปกิน ได้ได้อ่าได้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวบอกซอเราจัดการมาให้
โอเคครับ
นะครับฝากในเรื่องผลิตภัณฑ์นี้นะ
เอาเดี๋ยวจะว่าผมป้อนเจ้าเอา
เอาอีกแล้ว
หักได้เนี่ยอือหืออ้าวมือนี่กะพ่อไปซ้ำนี่ก็เนาะครับอ่ะการกระทำใดว่าจะใดบ่สุภาพวะ ขอโทษขออภัยไปนะ
ซอกูซอกู
มันเป็นส่วนหนึ่งของสันดาน
อยากก็แม็กแซ่บบ่ ซอเจ้าข้าว อืม
อืม ครับผม มือนี้กับพ่อไว้ซ้ำนี่ขอโทษด้วยครับพฤติกรรมใดบ่เหมาะสมกับขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี อีหลีนะครับสุดท้ายนี้ผมกับบ่มีหยังสิให้กะ
สุดท้ายนี่เฮาบ่มีหยังสิให้เนาะเธอเนาะ
ครับ
หนูบ่มีหยังสิให้อ้าย
อืม
หนูกะ
เอามือมาผมมีของขวัญที่สิให้
เออเออเออ
ไงนั่งวะ
แบแบมือแบมือคือเด็กหน่อยขอทาน
แม่มือ อ่ะ
หยังมา
นั่นแหละ
อ่ะ เอาแบมือ
แบมือ
นี่
เอา
หนึ่งรับตาน้ำรับตา
รับตารับตารับตา
หนึ่งสองสามเปิดตา
เว้ยก็มันนี่กะพ่อไว้สำเนียงเนาะครับไอ้ฝ่ายแล้วอยากงูขอโทษ เอฟ ซี เนาะครับพฤติกรรมใดบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมือนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ
ไม่อยู่น้ำหล่อหนึ่งอะ
ไป
ไหวออกก็ได้นะ
ฮะ คอยหยอกเล่น คอยหยอกเจ้าเล่นซื่อๆ
งูหยังนั่นปลอมมันบ่
คอยหยอกเจ้าเล่นมาพี่
ปลอมมันบ่นั่น
มาพี่ คอยหยอกเจ้าเล่น เจ้าจะไปไหน มันตัวหน่อยๆขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยล้ม มาพี่ ก็ยอกเล่นได้ โอ้เฉียดดีเลยพี่น้อง เฉียดแห้ง เราหยันงู
บ่บ่ เอาไปเก็บงูปลอมมันบ่
งูปลอมครับงูปลอม
ขึ้นนิ่มๆวะ